สมรรถนะโคตรดีแต่ตอนนี้ต๋องเซ็ตใหม่หมดเลยฮะ
ผมคิดว่าถ้ามันแรงกว่านี้มันจะเอารถไม่อยู่แล้วครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับมิตรรักแฟนเพลงและนักเลงคีย์บอร์ดทุกท่านครับ พบกับผมครับเอก SOULTRUCK ครับวันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมนี่มาในนามของอเมริกันคลาสสิกนะครับนะฮะแล้ววางเครื่องตรงรุ่นด้วย ตรงรุ่นต๋องนะฮะตรงรุ่นต๋อง เดี๋ยวดูความแซดของเขานะ โอ้ยรถคันนี้วางเครื่องมาสวยมากๆแล้วก็ครบมากๆครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห มันสุดยอดจริงๆเลยฮะ เป็นไงฮะเดากันถูกไหมว่าเครื่องยนต์อะไร เดี๋ยวไปพบกับต๋อง เดี๋ยวจะบอกให้ว่าเครื่องยนต์อะไรครับว้าว สุดติง โอ้ยเป็นไงบ้าง feeling ยังตึงอ่ะดูดิ ดูดิเห็นไหม นี่ออสตินนะ ออสตินเฮลี่ สมรรถนะโคตรดีแต่ตอนนี้ต๋องเซ็ตใหม่หมดเลยฮะ ต๋องมาบยังพรครับ และคันนี้มันทำไมผมต้องมาเพราะว่าผมอยู่สายกระบะใช่ไหมแต่จริงต้องบอกว่ามันคือเครื่องยนต์ดีเซลครับเดี๋ยวไปเปิดดูกันว่าโปรเจกต์นี้มันมาได้ยังไงแล้วทำไมมันถึงขับดีขนาดนี้ จริงๆ เห็นปะ แม่งตึงอ่ะ แม่งขับโคตรสนุกอะครับท่านผู้ชม คือด้วยความที่รถมันเบาด้วยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์มัน match แบบไม่รอรอบทั้งที่เป็นเกียร์ออโต้ ก็แปลกใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปถามต๋องว่า เครื่องยนต์ตัวนี้ไล่ยังไง แล้วรู้ได้ยังไงว่ามันต้องลงตัวกับรถรุ่นนี้เพราะบอกตรงว่ารถรุ่นนี้ ขับไปไหนก็มีแต่คนมองเพราะมันน้อย นะครับมันมีน้อยมากมันคือออสติน เฮลี่ ไม่คิดเลยว่าช่างไทยเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย และอย่างหนึ่งช่างไทยสายดีเซลเราด้วย โอ้ดีจัดว่ะบอกได้เลย สุดยอดไม่อยากลงเลยอะพออยู่นี้แล้วไม่อยากลงจากรถเลยมันดีอะ ดูประตูเปิดต้องแบบสไตล์นี้ขาไว้ นะแล้วก็ปล่อยขาให้หนีบขา เอาละครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับคนที่สร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาดีกว่านั่นคือต๋องสิทธิ์ชอยของเรานั่นเองหรือต๋องมาบอย่างพอนะฮะ เชิญครับต๋องสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
โอ้โหรถขับดีมาก
ครับ
ขับดีจริงๆต๋องต้องถามก่อนว่ารถคันนี้นี่มันโปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นได้ไงฮะ
ครับ พอดีเขาเป็นแบบ เพื่อนกับพ่อผม
อ๋อเพื่อนพ่อเลยเหรอ
แล้วเขามีรถคันนี้อยู่ ก็คือแล้วเขาก็โทรมาคุยว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีให้รถคันนี้มันขับ smooth ขับดี อะไรประมาณนี้ครับ
คือจะทำรถแบบนี้ ให้มันขับดีมันขับทำยากนะเพราะรถมันสั้น
ครับ ใช่ครับ
ในเมื่อมันเป็นแบบสไตล์แบบอเมริกามาแล้วมันก็คงจะเป็นวางเครื่องอะไรเครื่องเดิมเพราะว่าหรือไง
ศูนย์บ้านเรามันเยอะครับก็เลยวางอีสุไปเลยครับ
ตรงรุ่น
ทำรุ่น 1.9 เข้าสู่อีสุไปเลย
ตรงรุ่นเลย
ใช่ครับ
คือต้องบอกก่อนเมื่อบ้านฮะต๋องเนี่ยต๋องแม่พรทุกคนรู้จักกันดีแล้วในวงการคือต๋องจะเก่ง ดีเซล
ครับ
มากๆเอาละครับเดี๋ยวพูดกันไปก็ยังไม่เห็นเครื่องกันเลยนะขับมายังไม่เปิดให้ดู
ครับ ครับ
ขออนุญาตต๋อง
อ่ะ
ขอชมหน่อย
ได้ครับ
ทำไมมันอลังการเงี้ยกองยังสวยเลยอะใช้เป็นแบบอะคริลิกด้วยแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
เหมือนกั้นห้องให้เขาอะ
ครับใช่ครับ
อุ้ยต๋องสวยมาก
โปรเจกต์ของเจ้าของรถอะคือไม่อยากเจาะ body ไม่อยากทำอะไรเลยก็คือ
ก็คืออยากจะเก็บไว้เดิมๆเอ้ยแต่อันนี้มันเป็นไฟเบอร์ป่าวะ
ใช่อยากจะเก็บไว้ เป็นไฟเบอร์ครับทั้งคัน
เฮ้ยต๋องแล้วทำไมต๋องถึงเอาเป็น 1.9 อ่ะ
เราถนัดครับ เราถนัดครับ
อ๋อเฮ้ยแต่คุณก็ถนัดพวก 4JJ เหมือนกันนะ
มันปีมันใหม่กว่าครับ
อ๋อปีใหม่
ใช่ป่ะ ปีมันใหม่กว่า
แต่ที่ผมสังเกตดูเมื่อกี้เนี้ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเป็น 1.9 เนี่ย
ครับ
ถ้าออโต้ด้วยมันก็รอรอบแต่เมื่อกี้เหยียบติดเลยนะฟัดเลยนะ
ไม่รอครับก็ปรับเซตไม้ remap จัดการจูนหาปรับเซตหา
ไม่ให้รอเหรอเอ้าปกติถ้าเกิดว่ารอรอบเนี่ยเขาจะต้องเปลี่ยนเทอร์โบ
ใช่ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับก็จูนหาได้ครับสามารถจูนได้ทำได้
อันนี้เป็นเทอร์โบแหละแปรผัน
เทอร์โบเดิมแปรผันครับเทอร์โบเดิมของ
อ๋อ
1.9 เลยครับ
แล้วเครื่องยนต์มันต้อง ปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ก็อันนี้ก็ชุดระบบพวกแก้ววาล์ว มีปั๊มมีอะไรพวกนี้ครับ
ต้องมีด้วยเหรอ
ครับ
รถคันแค่นี้
ก็ทำเผื่อไปเลยครับ
อ๋อเอาแล้วหัวฉีดพวกนี้ต้องทำไหม
ทำเผื่อ หัวฉีดยังเป็นหัวฉีดเดิมอยู่ครับตอนนี้ครับ
เดิมแก้ววาล์วปั๊ม
ใช่ครับผมคิดว่าถ้ามันแรงกว่านี้มันจะเอารถไม่อยู่แล้วครับ
จบไปเท่าไหร่เนี่ยคันนี้
จบก็200,000 กว่า
โหเกือบ3มั้งเนี่ย
ใช่ครับ
นะอันนี้คือเลือกเครื่องยนต์ที่ดีที่สุด
ใช่ครับ
ใส่ลงไปเลย
ใช่ครับ
ปีใหม่ที่สุด
ปีใหม่ครับ
ไม่รู้ว่ามันกี่กิโลได้คันนี้ถึง800ไหมเนี่ย
ผมว่าไม่ถึง
ถึงไหม
ผมว่าไม่ถึง
900เหรอไปชั่งมาแล้วไง นี่ไม่รู้ก็
ดูจากสายตา
มานี่ถึงเหรอ นี่ไม้ฮะนี่คือไม้พี่ดมพรของเขาจูนไปจูนมาไปไงเรียบร้อย คิดว่า900เหรอ
ประมาณ900พี่
จริงนะ
ใช่พี่
มันไฟเบอร์หมดเลยนะไม้นะ
ใช่
เนี่ย เฮ้ยดูไฟเบอร์ทั้งคันเลยหนักอะไรวะเนี่ย
ไฟเบอร์ทั้ง
ตอนแรกพี่คิดว่า700
<laughs> น่าจะมี 800-900
แต่กดนี่เลยเหมือนจะบินเลย
เหมือนเราลองกดดูเมื่อกี้แต่มันก็เฮ้ยแต่มันตรงอยู่นะ
ใช่
มันตรงนะมันไม่ได้ขนาดนั้นนะมันตรงไหมแล้วจูนแบบนี้ต้องจูนถ้าเปรียบเทียบกับกระบะนี่คือกี่ม้า
ก็ต้องมี200ฝ่าพี่
โอ้โห200กว่ากับรถอย่างนี้ก็ปิวดิ
<laughs>
จริงๆร้อยสัก190นี่แม่งก็กำลังแบบไอ้นี่นะ
ใช่
ต้องมี226 27
27
ใช่จากการคำนวณนะแบบการประมาณนั้นเลย feeling
เพราะแต่ค่ากระบะก็ประมาณ300 เพราะว่านี่เบาอ่ะ
300 ใช่
แล้วพวกนี้มันก็ได้แรงบิดด้วยเพราะลมมันสั้นไง
มันสั้นนี่
ใช่ลมสั้น
เพลาประมาณนี้เองพี่
เพลานิดเดียว
เราใช้เพลาอะไรอ่ะ
ก็มันก็เพลาแล้วก็มาตัดต่อเอาละครับ
อ๋อ
แล้วก็ใช้
มันสั้นอยู่แล้วอ่ะ
ตอนนี้ก็เฟืองท้ายยังเฟืองท้ายเดิมอยู่เรายังไม่ได้ไล่เฟืองท้าย
เอาแล้วเฟืองท้ายนี่ของอะไรของเดิม
ของเดิมมันเลยครับ
แต่มันกลับเป็น match พอดีเลยพี่
เออ
เวลาขับมันเบามันผิว
ก็เมื่อกี้กดแล้วไปคือเราแค่ปล่อยคันเร่งไว้ท่านผู้ชมฮะปล่อยคันเร่งเสร็จมันจะเอามันจะไปอย่างเดียวเลยเว้ยแล้วก็ต้องคอยเหยียบเบรกคาไว้อันนี้คือแบบสิ่งที่เราบอกว่าเฮ้ยเบรกมันไม่น่าจะพอเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วผลงานปีนี้เป็นไงบ้างไหนเล่าให้ฟังตอนนี้ทำอะไรกันบ้างอะ
ก็มี2,500ครับมี2,500
คันเหลืองเนี่ย
คันเหลือง
เจอกันบ่อยแล้วเจ๊จ๋าเนี่ย
ครับ
และที่นี่ก็ยังบอกฮะผลิตภัณฑ์ MRX ที่ขายไม่ได้คันนี้มี MRX ไหม
คันนี้เหรอ
อันนี้มันยังเป็นสเปค
ยังเป็นสเปคเดิม
ถ้า MRX ต้อง
ต้องเป็นคันนู้น
ไหนพี่ดูซิขอพาดูเกียร์ MRX หน่อยนี่คือเกียร์ MRX กันท่านผู้ชม
ใช่ครับ
สเปคเกียร์อะไรเกียร์ dog
เกียร์ dog ครับ M ครับ
dog M
dog ด้วยวะ
มี
มีครับ
เอามาใหม่ก็เหรอหรือ
ใช่ใช่
dog นี่จริงๆเกียร์ dog ถ้าเกิดความหมายเกียร์ dog คือมันใส่ได้เลยโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะ
ถูกพี่
ถูกครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไอ้แม่งล้ำว่ะแล้วกูอยู่ไหนมาวะเนี่ย
คือรถลอยก็ใส่เกียร์ได้เลยไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลย
คือเหยียบคลัตช์เกียร์หนึ่ง
ใช่ใช่
แล้วนอกนั้นก็
ใช่
โซโล่เลย
แต่ก็ใส่ก็ดีกว่า
เกียร์หนึ่งไม่ได้ใส่ไม่ได้ทำงาน
ไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีอยู่แล้วครับ
มันเป็นอัตราทด VG พี่
อ๋อแล้วเครื่องยนต์น่ะในภายในเครื่องยนต์
ก็มีพวกก้าน
ก้าน
กับลูกอันนี้มันเป็นเครื่อง2,500พี่
ครับ
เออไปไหนก็เจอ2,500เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ใช่
ทำไมอ่ะเดี๋ยวนี้
ก็เดี๋ยวนี้2,500มันทำเร็วเหมือนเท่ากับ3,000เลยพี่
มันสูสี
หรือว่ามันเป็นเพราะ201 เมตรวะก็เลยชอบ2,500กัน
400ก็แรงพี่ใช่400เขาวิ่งกัน9ต้นๆแล้วนะ
เออใช่ว่ะทำไมกลายเป็น2,500กันไปหมดแล้ว
ใช่
นะก้าน MRX เกียร์ MRX
ครับ
ใช่
คันนี้มันวิ่งอยู่เท่าไหร่ไปแล้ว
คันนี้มันจอดนานแล้วครับ
มันคันนี้เพิ่ง
มันยังไม่ค่อยได้เพิ่งประกอบไปใหม่
แต่คันนี้วิ่งอยู่
มีแต่คันนี้
2,500
วิ่ง97
ใช่
ใช่
อันนี้คือ400ใช่ไหม
402 เมตรครับ
มีอะไรบ้างวะเนี่ย
ก็เครื่อง2,500เลยพี่
แล้วเกียร์ dog ด้วยป่ะ
dog
เกียร์ dog
เกียร์ MRX เหมือนกัน
ใช่ครับ
มันดีกว่ากันกับเกียร์ธรรมดาไงเกียร์ dog อ่ะ
มันดีกว่าพี่คือหนึ่งเลยคือมันทนกว่ามันสามารถชักออกได้ถ้าเป็น OS แบบ OS นะก็คือถ้าชักออกเนี่ยราวบนแม่งจะขาดก่อนเลยใช่อันนี้คือมันออกตัวก็ได้เปรียบ
ที่พังบ่อยๆนะ
ใช่ใช่พี่
พอชักตูมแม่ง
ชักตูมอยู่กับที่เลย
เพราะเนื้อเหล็กอะไรมันใหญ่กว่า
ส่วนใหญ่ชักตูมเนี่ยใช้เกียร์อะไรใส่กันตอนนั้นเข้าสอง เข้าหนึ่งหรือสอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งถ้าเป็น
อ๋อหนึ่ง
OS อะสมัยก่อนอะที่
ถ้าเป็น OS ทำไม
ออกหนึ่ง
ยังไม่มีอะครับครับ
OS MX
ใช่
อืม
ก็คือออกเกียร์หนึ่งก็ชักปุ้มก็
เรียบร้อยเลย
คาที่เลย
ครับขาที่
ชีพ
แต่อันนี้ก็ชักออกได้เลย
พีชีพ
ด็อกมันจะแข็งแรงกว่า
ใช่พี่
ครับ
แล้วพวกรถบ้านพวกนี้ก็ยังรับทำอยู่ไหม
รับทำอยู่
ก็ทำครับ
โอ้ก็เห็นโอ้โหรถเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่งานทั่วไปงานโครงงานเครื่อง
ครับ ทำสายไฟอย่างนู้นอย่างอู่นู้นทำสายไฟอะไร
อ๋อฝั่งนู้นทำไบลิ่ง
ครับ
ใช่ครับอันนู้นอู่ไม้ remap ครับอันนี้อู่ช่างต๋องครับคนละอู่
นั่น
และนอกจากนั้นครับทางต๋องเองเขาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะตัวแทน
ครับ
ขายส่ง
ครับ
อะไรด้วยตามระแวกต่างๆควรจะมาใช้บริการกับต๋องได้เอาล่ะถ้าเกิดเพื่อนๆทางบ้านสนใจ
ครับ
อยากใช้ผลิตภัณฑ์ MRX นะฮะแล้วก็มาใช้บริการของทั้งต๋องทั้งไม้
ที่นี่ก็มีนะ MX
ก็มานี่ไง
ก็มี
มาที่ได้เลย
ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสนใจอยากมาใช้ ติดต่อได้ไง
ก็เบอร์ 065-246-1515 ครับ
นี่เบอร์
เบอร์
มาได้เลย
มาได้เลยครับ
ต้องไม้ต้องให้ไหมไม่ต้องให้แม่ง
ไม่ต้องให้ครับ
มัน
รวยรวยอยู่แล้ว
มันเจอกันอยู่แล้วมันอยู่เนี่ยพัวพันอยู่อย่างนี้
<laughs>
เพราะฉะนั้น remap จากไม้ remap ก็มาที่นี่ได้เลยติดต่อเบอร์เมื่อสักครู่นี้ก็ได้
ครับ ใช่ครับ
แต่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ โรงเรียนอะไรนะเข้ามาทางโรงเรียนอะไร
โรงเรียนไตรนิธิ
ไตรนิธิตรงเข้ามาเลยมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บผ่านสับปะรดเห็นป่าสับปะรดนะเห็นนะ
ใช่ครับ
แต่
<laughs>
ลัดมาเลย
อูจะอยู่ลืบๆหน่อย
ลัดสับปะรดเข้ามาเลยเหยียบ
<laughs>
ฝากด้วยครับกับไม้ remap นะแล้วก็ต๋องนะฮะอู่ทั้งต๋องมาแอมพรเองใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ต๋องมาแอมพรอยู่นะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ผลงานของเขานะฮะรถเขาซ่อมอะไรก็แล้วแต่ถ้าใครคิดอยากจะวางเครื่อง
ปรึกษาได้
เอางี้วางเครื่องแบบ wiring แบบครบ
ครับ
ขี่ smooth แบบคันนี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรคุณเข้ามาได้เลยรถเมกงเมกันได้หมด
ครับ ครับ
ใช่ครับ
เผลอๆเขาจะจับวางพวก 4JJ ไปเลย
ใช่ครับ
4JK ก็ได้แล้วแต่เนี่ยได้หมด
ทำได้หมด ครับ
ผมว่าเขาเจ๋งเพราะว่าผมเห็นเบนซ์อีก2 คัน
<laughs>
วางเครื่องอะไรวะ
ยัง
ยังไม่มีโปรเจกต์พี่
ยังไม่มีโปรเจกต์ครับ
ไม่ยังไม่บอก
ไม่ใช่ไม่มีโปรเจกต์ไม่มีตังค์
ยังไม่บอกตาตั้งด้วย
แต่มีดีเซลกับเจนะสองคันอะ
แต่กูว่าไปดีเซลเลย
แต่คันนั้นเป็นดีเซล6สูบนะพี่
เหรอ
เครื่องเดิมอะ
ถอดมาวิจัย
ครับ
แล้วก็เอาดีแม็กใส่เข้าไป
นี่เขาเรียกวิจัยใช่ไหมนะ
เรื่องวิจัยนะครับผมอ่ะขอบพระคุณมากครับทุกท่านนะขอบพระคุณนะ
ครับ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 
ครับครับครับ
ครับขอบคุณ
ครับครับ
ครับ
ครับ
ครับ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 
ครับ
ฝากด้วยครับผลิตภัณฑ์ MRX ครับกลุ่มพลังแห่งชัยชนะครับ